สวัสดีครับ มาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ ช่วงเวลาดีๆแบบนี้มีให้กับพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันบ่อยๆแน่นอน เพียงพี่ๆนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของอัปเดตใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับในแต่ละคลิปนะครับ ถ้าถูกใจชิ้นไหนเนี่ย กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันละกันด้วยครับ การสั่งซื้อ 2 ช่องทางเหมือนเดิมครับ ช่องทางแรกเพิ่มเพื่อนกันมาที่ Line ID นะครับ @boonpitak @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่ 2 081 628 9156 ครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีงานชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับแหวนเพชรจูบิลี่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% มีตอกแบรนด์จูบิลี่ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะฮะอยู่ที่ 50 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดย่อนะครับ 1 เม็ดขนาด 18 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 61 เม็ดรวม 32 ตังค์น้ำหนักรวม 4.13 กรัม ขนาด 53.5 ราคาขาย 27,900 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลย ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีครับ แล้วก็แบรนด์ Jubilee Diamond เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ทั้งในเรื่องของงานดีไซน์แล้วก็คุณภาพของเพชร งานอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหมาะมากๆกับการใช้งานทั้งการใส่ในชีวิตประจำวันรวมถึงการใส่ทำงาน ราคาเบาๆกด CF ได้เลยนะครับจี้เข็มกลัดดอกไม้เพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 56 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเกสร 1 เม็ดขนาด 15 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก 56 เม็ดรวม 41 ตังค์น้ำหนักรวม 7.22 กรัม ราคาขายเพียง 13,900 บาท เป็นของเก่าแท้ๆนะครับ ที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เป็นงานวินเทจคลาสสิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ทั้ง2แบบไม่ว่าจะใช้เป็นจี้รวมถึงเป็นเข็มกลัดได้อีกด้วย พี่ๆที่รักงานเก่ากด CF ได้เลยครับแหวนเขียวส่องดิบประดับเรือนเพชร ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยเขียวส่องจันดิบนะครับ ขนาดถึง 3 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชร 10 เม็ดรวม 90 ตังค์น้ำหนักรวม 5.13 กรัม ขนาด 52 ราคาขาย 45,000 บาท ชิ้นนี้นะครับน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย ตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนดอกพิกุลนะครับ เป็นตัวเรือนคลาสสิกใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ความน่าซื้ออยู่ที่เม็ดยอดจะเป็นเขียวส่องจันทร์ดิบนะครับ เป็นพลอยดิบ แล้วก็ประดับด้วยเพชร เพชรก็เม็ดใหญ่ครับ เพชรตกเม็ดละ 9 ตังค์ พี่ๆนะครับที่สะสมงานพลอยโดยเฉพาะพลอยดิบ ชิ้นนี้อยากให้มีไว้จริงๆ มีคุณค่านะครับ แล้วก็น่าสะสมน่ามีไว้มากๆเลยครับ แหวนหยกพม่าประดับเรือนเพชร ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% นะครับ ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่า Jadeite Type A ประดับเพชร 24 เม็ดรวม 60 ตังค์ น้ำหนักรวม 15.15 กรัม ขนาด 59 ราคาขายเพียง 59,500 บาท ชิ้นใหญ่วงใหญ่ใจโตมากๆนะครับ แล้วก็พี่ๆผู้ชายนะครับ ถ้ากำลังมองหาแหวนหยก ประดับเพชรนะฮะ ที่ดูไม่เวอร์จนเกินไปชิ้นนี้มาแล้ว หยกพม่าสีเขียวเข้มนะครับ เขาจะมี เนื้อพลอยนะครับตำหนิในเนื้อพลอยแบบนี้บ้างนะครับ ได้หยกเม็ดใหญ่ ได้หยกสีสวย ประดับด้วยเพชรขาว แล้วก็เล่นไฟดีนะครับ มาในตัวเรือนที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว ใส่แล้วเห็นชัด แหวนหยกพม่าประดับเพชรหยกสีสวยๆแบบนี้หายากครับ เราก็สามารถที่จะใช้นะครับ ทั้งในโอกาสในชีวิตประจำวันรวมถึงโอกาสพิเศษพิเศษต่างๆ ทำให้ดูหล่อแน่ๆ CF เลยครับ กำไลพลอยหลากสีเรือนทองฉลุลายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 80% ประดับด้วยพลอยหลากสีนะครับ น้ำหนักรวม 75.04 กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ 5.7 เซนติเมตร ราคาขาย 249,000 บาท สวยงามเหลือเกินนะครับ แล้วก็พี่ๆดูที่ก้านนะครับ ท้องวงกำไลเนี่ยมีการฉลุลวดลายนะครับ สวยงามและมีความละเอียดประณีตทองนะครับ ทองเยอะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย น้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็เทียบเท่ากับทองประมาณ 5 บาทเลยนะครับ ส่วนตัวพลอยได้พลอยหลากสีรูปทรงเลขาคณิตนะครับ ถูกจัดเรียงสับวาง แล้วก็ไล่เรียงเฉดสีออกมาได้สวย แล้วก็เด่นสะดุดตามากๆ ขนาดหน้ากว้างถือได้ว่าเป็นกำไลวงใหญ่ ใส่แล้วเต็มข้อมือ ราคาสุดคุ้มจริงๆ CF เลยครับ สร้อยข้อมือโซ่เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% นะครับ ประดับเพชร รวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 5.80 กะรัต น้ำหนักรวม 57.31 กรัม ความยาวนะครับ 16.8 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 259,000 บาท สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นงานสร้อยข้อมือลายโซ่นะครับ เรียกได้ว่าเส้นใหญ่เลย เห็นชัดแน่นอน แล้วก็งานแบบนี้ดูเท่ ดูมีรสนิยมในการแต่งตัวมากๆครับ เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนถูกดีไซน์ออกมาแบบใส่ง่ายๆ รวมถึงตัวล็อกก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ สร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ จะช่วยเติมเต็ม ช่วยเสริมบุคลิก แล้วก็ช่วยดึงดูดทุกสายตานะครับ ให้เข้ามาจับจ้อง แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับพี่ๆในทุกๆครั้งที่หยิบมาใช้งานแน่นอน ราคา 200,000 กว่าบาท ราคาใหญ่นะครับ แต่ได้ของที่มีคุณภาพเกินราคา ย้ำอีกทีเลยนะครับว่าเป็นสร้อยข้อมือโซ่เพชรที่ได้เส้นใหญ่ได้เพชรสวย ราคาดีแบบนี้ CF ได้เลยนะครับ แหวนเพชร cushion ไซส์กะรัตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้น อยู่ที่ 1.39 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ จะเป็นเพชรเหลี่ยม cushion cut นะครับ 1 เม็ด ขนาด 1.01 กะรัต น้ำ 92 หรือว่าน้ำ LVVS นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร เม็ดกลมนะครับ อีกรวม 38 ตังค์ น้ำหนักรวม 3.05 กรัม ขนาด 55.5 ราคาขายเพียง 75,500 บาท ราคาคุ้มนะครับ กับแหวนเพชรไซส์กะรัต ของจริงน้ำไฟดีมาก ประกายดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรเม็ดยอด ได้เพชรเหลี่ยม cushion cut อีกด้วย ซึ่ง ดูมีสไตล์นะครับ แล้วก็ดูแตกต่างจากงานเพชรไซส์กะรัตโดยทั่วไป มาในราคาคุ้มจริงๆครับ แหวนโล่เพทายประดับเรือนยอดมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบีย แล้วก็ประดับด้วยเพทายดิบ น้ำหนักรวม 15.41 กรัม ขนาด 59 ราคาขายเพียง 49,900 บาท วงใหญ่นะครับแล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้วมากๆเลย ชิ้นงานนะครับตัวเรือนทองเนี่ยได้ทองเยอะทองหนานะครับแล้วก็ราคาคุ้มจริงๆ พี่ๆนะครับจะได้ตัวเรือนทองเป็นเรือนโล่แล้วก็จะถูกประดับด้วยเพทาย เพทายเป็นเพทายดิบนะครับสีน้ำตาลซึ่งมีความเล่นไฟสวยมากๆส่วน เรือนยอดด้านบนก็จะประดับด้วยมรกตแซมเบียใส่แล้วเต็มหน้านิ้วจริงๆ CF เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับจากใจเลยนะครับที่ให้ความเมตตาแล้วก็ให้การสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลยครับ งานสวยๆแบบนี้เนี่ยนอกจากจะมีให้กับพี่ๆนะครับได้รับชมผ่านช่องทาง YouTube นี้นะฮะเรายังมีหน้าร้านอีกด้วยครับร้านของเราเนี่ยเปิด2วันด้วยกันนะครับ ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเวลาทำการ บ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งโดยประมาณครับวันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกนะคะมีเวลาว่างเรียนเชิญมา พบปะกันนะครับแล้วก็มารับชมสินค้ากันที่หน้าร้านได้ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยที่รับชมกันนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ CF ของนะครับรัวๆเข้ามาก็ขอบพระคุณจากใจอีกครั้งเรามาพบกับของสวยๆแบบนี้กับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันครับบ๊ายบาย